วันที่เราแพ้หนักๆเนี่ย เราต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆในการเทรดเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็จะมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะมีมุมมองสำหรับสถานการณ์นั้นอย่างไรนะแน่นอนครับเทรดเดอร์เนี่ยต่อให้เรามี performance ที่ดีนะเราเชื่อไหมครับว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่เราชนะแบบโอ้โหเทรดยังไงก็ชนะเทรดกี่ทีก็ชนะ รู้สึกว่ามันง่ายไปหมด เทรดเดอร์ทุกคนเทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยผ่านสถานการณ์นี้มาล้วนแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ แต่แล้วเราก็จะเจอกับอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเทรดยังไงก็แพ้ช่วงนั้นเทรดยังไงก็รู้สึกว่าตลาดมันดูไม่เข้ามือขนาดท่าที่ถนัดของเราแล้วนะเราก็ยังไม่สามารถที่จะรับมือจัดการกับ สถานการณ์นั้นได้จริงๆแต่แน่นอนครับมันก็อยู่ที่มุมมองเหมือนกันฉะนั้น มันไม่ใช่เป็นจุดหนึ่งที่ตัดสินใจมันไม่ได้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ตัดสินว่าเทคนิคของคุณมันไม่ work แล้ว ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคของแต่ละคนมี จุดที่ work มากๆมีเสน่ห์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะอยู่กับเทคนิคนั้นได้นานมากแค่ไหน ตั้งแต่ตอนสมัยที่ผมเริ่มต้นเทรดเลยเนี่ย ผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเทคนิคหรือ indicator ต่างๆมันเริ่มก็จะมีแบบว่าหลากหลายมากขึ้นมี choice ให้เราเลือกมากขึ้นนะครับมี แนวทางในการที่เราเนี่ยจะสามารถทำกำไรมากขึ้นเลยในตลาด ถ้าเมื่อเทียบกับสมัยอดีต แต่ว่าข้อดีมันก็มีข้อดีคือเรามีโอกาสที่จะได้ใช้เทคโนโลยีที่มันล้ำหน้าไปอีก แต่ข้อเสียมันคือ ถ้าเราอยู่กับมันน้อยเกินเกินไป เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนเทคนิคไปเรื่อยๆเอ้ยเทคนิคนี้มัน work เราก็เปลี่ยนเทคนิคนี้มัน work เราก็เปลี่ยน นั่นแหละครับคือเหตุผลของคำว่ามันมี choice เยอะจนเกินไป แต่ถามว่าแล้วเรื่องของคำว่า lost performance เนี่ยหรือการที่เทรดเดอร์คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะแพ้ติดต่อกันได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ท่าที่เราเข้านั้นเป็นท่าถนัดของเราแล้วเรามั่นใจว่าสภาวะนี้เป็นสภาวะที่เป็นสภาวะที่ดีที่สุดของเราแล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงจริงๆเรื่องนี้ผมก็จะ sharing ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆฟังนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแพ้เนี่ย และทางทางที่ท่าที่เราเข้านะจุดนั้นด้วยเป็นท่าถนัดเลยไม่รู้ว่าใครเคยเจอไหมแบบว่าเนี่ยท่านี้ confirm ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเข้าแล้วโชกแพ้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วพอเราเว้นวรรคแล้วด้วยเอ้ยเบรกพักเบรกละเดี๋ยวรอตลาดมัน reset ใหม่อ้าวเข้าไปอีกที loss อีกแล้วนะครับถ้าบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเองก็เจอ บางสถานการณ์มันไม่เข้ารูปเข้ารอยหรือหรือบางทีเนี่ยเอ๊ะข่าวเราคิดว่ามันต้องไปทางนี้แน่นอนมันยังมีช่วงหนึ่งเลยครับที่ข่าวมันออกมาตรงกันข้ามกับตัวเลขที่เกิดขึ้นและนับภาษาอะไรกับเทคนิคของเราเนาะที่มันไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกมาตั้งแต่แรกแต่ก็สามารถผิดทางได้เช่นกันหนึ่งเลยคือให้เราคิดไว้เสมอเลยนะครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องเจอ สองคือเราต้องอยู่กับเทคนิคนี้ให้นานมากพอ ใครที่เพิ่งใช้เทคนิคเดียวกันนี้เนี่ยนะครับมาใช้ประมาณเดือนหนึ่ง ผมแนะนำเลยครับว่านั่นไม่ใช่จุดตัดสินว่าเทคนิคคุณของคุณที่คุณใช้เนี่ยมัน work หรือไม่ work แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไปแล้วสองเดือนสามเดือนสี่เดือน หรือมากกว่านี้ นั่นก็มีโอกาสที่จะมากเพียงพอนะครับ ที่เราจะได้เจอสถานการณ์อย่างเช่น เจอข่าวนอกตารางแรงๆสักทีนึงนะครับ เจอช่วงที่ตลาดมันเป็นเทรนด์ทั้งเดือน หรือเจอช่วงสภาวะที่ตลาดเป็น sideway ทั้งเดือน ต้องบอกว่าไม่มีเทคนิคไหนเลยนะครับ ที่มันชนะตลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีสภาวะตลาดที่เหมาะสมกับเทคนิคนั้นอยู่เสมอ ซึ่งแน่นอนครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เป็นคนชอบเทรด sideway อยู่แล้ว เวลาที่เจอช่วงสภาวะตลาดที่เป็น sideway ผมใส่เลย แต่ถ้าเกิดว่าเจอสภาวะตลาดที่เป็นเทรนด์ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ผมจะต้องทับมือ แต่ช่วงที่ผมพูดถึงนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็น sideway เราก็แพ้ อันนี้เป็นได้ไง อันนี้ครับผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับ คือกลับไปที่ข้อแรก เราต้องยอมรับก่อนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เทรดเดอร์ต้องเจออยู่แล้ว และเราจะรับมือได้ด้วยการที่เราจะต้องทับมือ หรือลด lot size ให้ได้มากที่สุด ช่วงสภาวะนั้นที่ที่ดีเลยเหมือนทุ่งดอกไม้ที่มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่เรา test แล้วเรารู้สึกว่าเออ มันเริ่มกลับมา ตลาดเริ่มวิ่งเป็นรอบเหมือนเดิม ตลาดเริ่มกลับมาวิ่งดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เชื่อไหมว่าหลาย ๆ ครั้งเลย เวลาที่ดอลลาร์เนี่ยขึ้นไปแตะแนวต้านหรือแตะแนวรับมักจะเกิดปัญหาเรื่องนี้อยู่ค่อนข้างบ่อย แต่ในช่วงระหว่างทางนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ฉะนั้นเรื่องนึงเลยที่ผมอยากให้พี่เพื่อนๆจดจำไว้เลยคือเรื่องของการยอมรับ แต่สองเลยครับ การเทรดเนี่ย เวลาเราจะทำอะไรให้มันมีความสุข หรือว่าเราจะเราจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้มันดีเนี่ย ผมเชื่อเลยครับว่าหลาย ๆ ท่านก็อยากที่จะสำเร็จในเรื่องของการเทรด แต่เรื่องของการรับมือจัดการเนี่ย เราไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราได้รับข้อมูลไปแค่เพียงแค่ช่วงเดือนแรกหรือสองเดือนแรก นั่นก็เพียงเป็นข้อมูลที่เพียงพอ จริงๆเทรดเดอร์เนี่ยเราต้องต่อสู้หลัก ๆ เลยคือเรื่องกับสภาวะอารมณ์นั้น ถ้าเรื่องของเทคนิคเนี่ยเราอธิบายคนคนหนึ่งไปหนึ่งร้อยคนเนี่ยหนึ่งร้อยคนก็เข้าใจในรูปแบบเทคนิคเดียวกัน สมมติเราใช้ Sto เราก็รู้รู้ว่า Sto มันใช้งานยังไง เหมือนกันหนึ่งร้อยคน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ของเทรดเดอร์แตกต่างกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวเองทั้งนั้น เรื่องของการควบคุมอารมณ์ ใครที่อยากที่จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เทรดเดอร์เนี่ย เทรดเดอร์ส่วนใหญ่จะแพ้เพราะว่าเรื่องของอารมณ์เรื่องของการตัดสินใจ เพราะว่าการเทรดเราเป็นเรื่องของการตัดสินใจ ซึ่งการตัดสินใจเนี่ยมักจะไม่ค่อยเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะยืนอีกฝั่งหนึ่งของของกลุ่มคนหนึ่งที่เราโอเคอาจจะมีแพ้บ้างแต่มีชนะบ้าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแพ้เรารับมือได้เนี่ยคุณก็แค่ต้องควบคุมสภาวะอารมณ์อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ผมเนี่ยบอกกับตัวเองด้วยนะครับแล้วเป็นเรื่องที่ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยรับรู้แล้วเห็นภาพชัดเจนแล้วไปต่อได้เลย นะฉะนั้นเรื่องของความสุขก็เหมือนกัน เวลาที่เราเทรดเนี่ยเราก็ต้องหาความสุขให้กับตัวเองนะคนอาจจะเคยติดภาพว่าการเทรดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องนั่งเฝ้าหน้าจออยู่ตลอดเวลาไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ มันอยู่ที่การ action มากกว่านะครับคือมันอยู่ที่การ action ด้วยต้องพูดอย่างนี้อยู่ที่การ action ด้วยนะครับคือบางทีเนี่ยเราสามารถที่จะโฟกัสและจดจ่ออยู่กับหน้าจอเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสร้างสีสัน นะครับบางทีเนี่ยเราเป้าหมายของการที่เราเทรดก็เพื่อที่อยากจะทำกำไร ฉะนั้นไม่ว่าเราจะใช้เทคนิคไหนก็ตามสิ่งที่เราจะได้รับเลยคือเราต้องทำกำไรได้ แต่หลังจากที่เราทำกำไรได้แล้ว ความสุขของเราเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นระหว่างทาง ฉะนั้นในเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้กำไรมาเนี่ยผมอยากให้ ส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมเนี่ยจะทำการถอนไปบางส่วน แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตไปเที่ยวบ้างไปพักผ่อนบ้างถ้ามันเกินเป้าของเราแล้วในแต่ละเดือนเราก็เพียงแค่พัก บางทีไม่มันมันยังไม่ถึงเป้าของเราแต่มันใกล้เคียง เราก็พยายามจะทู่ซี้ให้มันถึงหรือมันเกินจนได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามสำหรับการการเทรดเนี่ย เมื่อมันถึงเป้าแล้วเราอยากไปต่ออยากไปต่ออยากมากกว่าเดิมนั่นแสดงว่าความโลภกำลังเข้าครอบงำเราอยู่มันไม่เหมือนกับการขายหรือว่าการทำธุรกิจนะยิ่งเราทำได้มาก ยิ่งดี ยิ่งทำเราได้มากกว่าเดิมยอดขึ้นมากกว่าเดิมมันยิ่งดีแต่สำหรับการเทรดบางทีมันจะมีเรื่องของความโลภเข้ามาแทรก ทำให้เราการตัดสินใจของเราเนี่ยผิดเพี้ยนไปมากกว่าปกติ ในขณะที่เรากำลังสะสมกำไรเนี่ย มันต่างกับคำว่าเราอยากที่จะได้กำไรเพิ่มเห็นไหมคำว่าเราอยากสะสมกำไรกับคำว่าเราอยากที่จะได้กำไรมากกว่าเดิม ระดับความโลภมันต่างกันฉะนั้น action หรือการกระทำเนี่ยย่อมต่างกันแน่นอนนะครับฉะนั้นการเทรดเนี่ย เราเราต้องตั้งเป้าให้ชัดเจนว่าเฮ้ยถ้าเราไปถึงเป้านี้แล้วเนี่ยเราจะต้องหยุดพักและและได้ใช้ชีวิต ต้องพักเบรกแล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตบ้างอันนี้คือส่วนตัวของผมนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเราเราปีนเขา เราปีนเขาเนี่ยเวลาที่เราอยู่บนยอดเขาเนี่ยทุกคนอยากไปถึงเป้าละเวลาที่เราปีนเขาแล้วเราไปถึงเป้าเนี่ยเราอาจจะอยู่บนยอดเขาเนี่ยไม่กี่นาทีใช่ไหมถ่ายรูปเซลฟี่ลงโซเชียลแล้วก็อาจจะย้ายไปอีกเขาลูกหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย เออ เราอยากที่จะปีนเขาแบบเนี้ยเรื่อยๆหลายๆที่จริงๆแล้วความสุขเนี่ยมันอาจจะอยู่ระหว่างการปีนเขาก็ได้ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราสามารถหาความสุขได้ในระหว่างการปีนเขาของเราเลยเนี่ย การเทรดของเราเนี่ยย่อมดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าความโลภของเรามันสามารถควบคุมได้มันสามารถรู้ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของการเทรดของเราเนี่ยมันเทรดไปเพื่ออะไร นะครับหลายๆท่านอาจจะมี vision ในการปั้นพอร์ตเราอาจจะส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มี vision อย่างหนึ่งคือว่าอยากเทรดแล้วก็ได้นำทำกำไรไปใช้ชีวิตอันนี้คือตั้งแต่ vision ตั้งแต่แรกตั้งแต่เราเริ่มต้นเทรด นะครับฉะนั้นโอเคครับสำหรับวิธีการรับมือเนี่ยในช่วงสภาวะที่ loss ต่างๆเนี่ยผมเองก็ใช้วิธีนี้ บางทีเราอาจจะเจอช่วงที่ตลาดเข้ามือกับเรามากเลย และมันก็ต้องมีช่วงแน่นอนที่สุดเลยก็คือต้องมีช่วงที่เราอยู่ในสภาวะขาดทุน และสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมใช้ส่วนตัวแล้วผมก็อยากจะที่จะ sharing ให้กับพี่ๆเพื่อนฟังว่าเผื่อถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ไอเดียได้มุมมองจากวิธีนี้เนี่ยก็ถือว่ายินดีด้วยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครใช้สไตล์วิธีไหนนะครับสามารถ sharing กันมาได้เลยนะครับ ว่าเราใช้เทคนิคอะไรนะครับในการควบคุมสภาวะอารมณ์ของตัวเองในการ loss เกิดขึ้น แล้วพบกันครับ ขอให้โชคดีฮะสำหรับใครที่เทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงสภาวะไหนก็ตาม ปัญหาเป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาหาเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องไปจากเราแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวัสดีครับ